ล่าสุดนี้นะครับมีรายงานว่าในพื้นที่จังหวัดยะลาของเรา มีสถานศึกษาต่างๆ ที่รายงานหรือว่าลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่สบคทั้งสบคจังหวัดของเรานะครับเพื่อที่จะเปิดให้กับนักเรียนสามารถเรียนได้ตามปกติเกือบจะปกติมากที่สุดนะครับจำนวน เก้า โรงเรียนด้วยกันนะครับ ความคืบหน้าสำหรับการเปิดสถานศึกษารูปแบบปกติหรือว่า on site ภาคการเรียนที่ สอง ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับในพื้นที่จังหวัดยะลาก็ได้ผ่านความเห็นชอบของสบคอำเภอและก็สบคจังหวัดนะครับในการที่จะเปิดเรียน เก้า แห่งด้วยกัน ซึ่งประกอบไปด้วยวิทยาลัยสารพัดช่างยะลา และก็วิทยาลัยเทคนิคยะลา วิทยาลัยการอาชีพเบตง โรงเรียนบ้านตาชี โรงเรียนบ้านด่านสันติราษฎร์ โรงเรียนจงฝามูลนิธิ โรงเรียนเบตงวิระราชประสาน มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาแล้วก็โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงยะลานะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปที่โรงเรียนคณะราษฎรบำรุงยะลาของเรานะครับ ซึ่งในปีนี้นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่ได้รับการประเมินเป็นสีเขียวในระบบไทย Stop COVID Plus หรือว่า ที เอส ซี Plus นะครับ ซึ่งโรงเรียนนี้นะครับมีมาตรการป้องกัน และก็การรองรับการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า โดยการอนุญาตจากสบคยะลา และก็จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้เปิดเรียนรูปแบบปกติได้ครับ
ค่ะทางด้านนายนพดลมุนีรัตน์ค่ะผู้อำนวยการโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงจังหวัดยะลาก็บอกนะคะก็บอกถึงความพร้อมค่ะในส่วนของวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะที่ทางโรงเรียนจะเปิดในรูปแบบปกติเป็นวันแรกนั้นทางโรงเรียนก็มีการจัดกลุ่มนักเรียนแบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกันลดลงให้เหลือครึ่งหนึ่งค่ะซึ่งนักเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ค่ะมีประมาณอยู่จำนวน สองพันสี่ร้อย คนก็จะเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย คนและจะสลับกันเรียนเป็นกลุ่มคนละสัปดาห์ในการมาเรียนห้วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เพื่อที่จะทดลองกันไปก่อนค่ะดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างส่วนมาตรการภายในโรงเรียนก็ได้ดำเนินการตามแนวทางปฏิบัติการของกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขตามมาตรการอย่างเคร่งครัดที่สุดในส่วนของการเปิดเรียนตามปกติแบบนี้ค่ะก็อาจจะมีผู้ผู้ปกครองของพี่น้องประชาชนหรือว่าของน้องๆบางส่วนอาจจะยังไม่มั่นใจก็สามารถ ที่จะให้ลูกๆค่ะเรียนที่บ้านได้เช่นเดียวกันซึ่งทางโรงเรียนคณะราษฎรบำรุงนะคะก็อนุญาตให้ทำบันทึกข้อความแจ้งครูที่ปรึกษาของนักเรียนในชั้นนั้นๆโดยสามารถเรียนออนไลน์หรือ on demand ที่บ้านไปก่อนซึ่งยังคงจัดควบคู่กันไปด้วยค่ะ